สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาชั้น ปวส ปีที่ 1 ค่ะ สาขาวิชาการบัญชี ดิฉันนางสาวชลดา พุกรอดค่ะ
ดิฉันนางสาวเยาวลักษณ์ มาตุวงศ์ค่ะ
และดิฉันนางสาวลลิตา ทิมาปิงค่ะ
วันนี้นะคะ พวกเราอยู่กันที่ชุมชนลาวเวียง บ้านหาดสองแคว อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ วันนี้พวกเราได้นัดหมายกับคุณป้าจรินเอาไว้ค่ะ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านกล้วยฉาบ และยังเป็นสินค้าโอท็อปมาแล้วด้วยค่ะ
วันนี้พวกเราอยู่ที่บ้านคุณยายสาลี่ค่ะ เราได้มาสัมภาษณ์คุณป้าจริน ทั่งเรือง ซึ่งเป็นผู้ที่สืบต่อการทำกล้วยฉาบต่อจากคุณยายสาลี่ค่ะ คุณป้าจรินได้เล่าว่า เริ่มจากการที่ชุมชนปลูกกล้วยกันทุกบ้าน ผลผลิตกล้วยที่ได้มา เมื่อนำไปขายก็ไม่ได้เงินมาก จึงได้ทดลองนำกล้วยที่หาได้ในหมู่บ้านมาลองทำกล้วยทอด และเริ่มจากการขายเล็กๆ น้อยๆ ส่งขายตามร้านของฝากในจังหวัด การทำกล้วยฉาบของชุมชนลาวเวียง เริ่มจากการที่ชุมชนลาวเวียง เป็นกลุ่มแม่บ้าน สมาชิกส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกร มีปัญหาการว่างงาน ขาดรายได้ ผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำ ไม่มีตลาดรับซื้อ เช่น กล้วย ฟักทอง มะละกอ มัน เป็นต้น ประกอบกับมีความรู้และภูมิปัญญาอยู่แล้ว จึงรวมกลุ่มกันนำผลผลิตการเกษตรที่มีอยู่ในท้องถิ่น มาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตให้สอดคล้องกับเอกลักษณ์ของท้องถิ่น โดยได้พัฒนาคิดค้นผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลาย เช่น กล้วยฉาบหวาน เผือกฉาบหวาน ฉาบเค็ม มันฉาบหวาน ฉาบเค็ม จุดเด่นของชุมชนลาวเวียงที่ทำกล้วยฉาบนะคะ ชุมชนลาวเวียงเขาจะใช้เป็นกล้วยฉาบหักมุกค่ะ ใช้ทำกล้วยฉาบชนิดแว่นหรือแผ่น มีลักษณะที่ดี ทอดและมีเนื้อสีเหลืองและกรอบ และคุณป้าจรินยังได้รับรางวัลน้ำมันทอดปลอดภัย และสินค้าปลอดภัยภายใต้โครงการชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีอีกด้วยค่ะ วัตถุดิบในการทำกล้วยฉาบก็จะมีกล้วยน้ำว้า หรือใครมีกล้วยหักมุกก็สามารถใช้ได้ค่ะ น้ำตาลทราย เกลือ น้ำมันสำหรับทอด น้ำเปล่า วันนี้พวกเราจะมาสอนขั้นตอนการทำ แค่มีวัตถุดิบไม่กี่อย่างก็สามารถทำได้แล้วค่ะ ขั้นตอนการทำ นำกล้วยมาปอกเปลือก ปอกจนหมดหวี และแช่ไว้ในน้ำสะอาดที่ผสมเกลือเล็กน้อย เพื่อไม่ให้กล้วยมีสีดำ ตั้งพักไว้ และฝานเป็นแผ่นบางตามความยาวของผล เรียงเป็นแผ่นๆ ในถาดแห้ง เสร็จแล้วเอาไปตากแดดพอแห้ง เพื่อให้สามารถหยิบกล้วยได้ง่าย และกล้วยจะได้ไม่ติดกัน ตั้งกระทะใส่น้ำมันพอร้อน ใส่กล้วยแผ่นลงทอดจนเหลืองกรอบ ตักใส่กระชอนพักให้สะเด็ดน้ำมัน ใส่กล้วยลงในอ่างผสม ใส่เกลือลงไป คลุกเคล้าให้ทั่ว แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ สามารถนำเป็นสินค้าจัดจำหน่ายได้ด้วยค่ะ ขอบคุณคุณป้าจรินที่ให้ความรู้แก่พวกเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ